ล่าสุดนี้โบว์ เมลดาโพสท่าออร่าพุ่งริมทะเลค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นคู่รักที่หลายคนนั้นชื่นชอบมากๆ โบว์ เมลดา และหวานใจอเล็กธีรเดชค่ะ นอกจากจะมีผลงานที่ปังอยู่ตลอดเวลาแล้วหลายคนคงจะทราบดีเจ้าตัวนั้น มีความน่ารักหลายคนบอกว่าเธออ้วนขึ้นหรือเปล่าเนี่ย แต่เห็นได้จากความอารมณ์ดีของเธอก็มักจะตอบกลับไปแบบฮาๆทุกครั้งล่าสุดโบได้ออกมาโพสต์ถึงความน่ารักแจกความสดใส ใส่ชุดวันพีซโพสท่าที่ริมทะเล ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าแคปชั่นนี้น่ารักจริงๆค่ะ เราไม่ชอบเขาแล้ว เราชอบทะเลแหมเรียกได้ว่าแฟนคลับนั้นแห่ก็มาคอมเมนต์กันเพียบค่ะ จะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ